สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมทั้งใหม่และเก่านะครับผมยังไงผมขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับผมท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับพี่ๆโทรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือเพิ่มไลน์มาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผม เดี๋ยววันนี้ได้พระมาเยอะพอสมควรนะครับพี่ๆเหมือนทุกๆวันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมองค์แรกของวันนี้เลยนะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นสมอ่าขอโทษนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับพี่ๆนี่อยู่ในเลื่อมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับพระสังกัจจายปีประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับเป็นพระสังกัจจายที่ได้รับการนิยมของหลวงพ่อจวนมากๆเลยนะครับหายากนะครับจะมีตัวหนังสือนูนกับตัวหนังสือจมนะครับ นี่กระไหลทองแชมป์ๆเลยนะครับนี่เจ้าของเขาคัดใช้ไว้นะครับเลื่อมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับหายากพอสมควรนะครับเมตตาโชคลาภค้าขายนะครับเนี่ยพระสังกัจจายหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อจวนท่านเป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเก่งมากๆเลยนะครับอาคมท่านแบบ ถือว่าเป็นเกจิอีกหนึ่งรูปของจังหวัดสิงห์บุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเลยนะครับผม นี่ท่านใดสนใจนะครับดูง่ายๆเลยนะครับมาแท้ดูง่ายสวยแชมป์เลยนะครับมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนเหมือนกันครับนี่รุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับจงเจริญปีหนึ่งเจ็ดรุ่นพิเศษสวยแชมป์เลยนะครับองค์นี้ทองอล่ามทั้งเหรียญเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับสายสิญจน์ไหม นี่วันนี้ได้มาแบบแชมป์เลยนะครับนี่ได้มาคู่กันเลยครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมนี่ รุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับก็แบ่งปันกันได้นะครับ อันนี้ได้วันนี้ให้เจ้าของค้นมาได้เป็นเหรียญสุดท้ายเลยนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นห้าแชะนะครับกฐินสี่หกนะครับผมองค์นี้แบบม่วงหลุงทั้งองค์เลยนะครับพี่ๆสวยแชมป์เลยว่าได้นี่ ไปแค่นมาวันนี้ได้ย่อยๆมาหลายชิ้นนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับในบ้านนี้ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สนสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยแชมป์เลยนะครับพี่ๆเนี่ยว้าวเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็แบ่งปันได้นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับผมรุ่นห้าแชะนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็น กูผู้ชนะไพรีพินาศหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเหรียญไพรีพินาศนะครับนี่หน้าใหญ่นิยมหันข้างครับพร้อมผ้ายันและเหรียญกระไหลทองเลื่อมพลาสติกเก่าจากวัดนะครับนี่สวยแชมป์เลยนะครับพี่ๆหายากมากๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับอันนี้เป็นรุ่นนิยมของท่านเลยนะครับในหน้าใหญ่นิยมเลยนะครับ จะหันหน้าตะแคงนะครับจะมีหน้าตรงกับหน้าตะแคงอย่างเงี้ยครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับแท้แน่ๆดูง่ายๆเลยนะครับพี่ๆสวยกรอบเก่าเลยนะครับวันนี้ได้มา นานๆจะได้มาทีนะครับเมื่อก่อนก็เคยได้มานะครับท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะครับสวยๆอย่างเงี้ยครับผม อันนี้จะเป็นสมอ่าเป็นเหมือนงางาแกะนะครับเนี่ยเขียนว่า เขียนรอรออะไรสักอย่างเนี่ยครับเนี่ย รอพอฉอนะครับเนี่ยเป็นพระพุทธงาแกะนะครับสองหน้านะครับ เจ้าของเขาเลื่อมกรอบ ไว้ใช้อย่างดีเลยนะครับในงาไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับงาแท้นะครับพี่ๆท่านใดรู้ที่หรือสนใจนะครับมีมุมมีทางก็แบ่งปันกันได้นะครับนี่เป็นงาแท้ๆเลยนะครับแกะพุทธศิลป์น่ารักสวยเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรกับหลวงพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับหลังจะเป็นอนุสาวรีย์บางอาจันนะครับวีรชนนะครับพศสองห้าสามศูนย์นะครับนี่เนื้ออัปปาก้าท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนี่ยเหรียญสวยเดิมๆเลยครับเหรียญกลมหลวงพ่อแพรกับพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับนี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแบ่งปันกันนะครับผม อันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานดำไม่ทราบที่เก่านะครับนี่ขี้ยุงขี้ยุงเดิมๆเลยนะครับนี่พระสวยแชมป์เลยนะครับเผื่อท่านใดรู้นะครับมีความรู้ฝากแนะนำบอกกล่าวได้นะครับพี่ๆนี่บางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับนี่แท้ๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระลีลาเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับนี่เนื้อผงเก่ามากๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับนี่มีมุมมีทางก็แบ่งปันกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระล่วงนะครับพระล่วงหลวงยืนพิมพ์นี้หายากนะครับหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูสร้างสองสี่กว่านะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวท่านใดชอบนะครับมีมีตรงนี้เหมือนรอยหนูแทะหรือกระเทาะนิดนึงนะครับนี่เนื้อผงน้ำมันหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูเป็นเกจิยุคเก่ายุคอินโดจีนนะครับและและสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับพี่ๆนี่พระสวยคราบฝุ่นเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนนะครับนี่ขุนแผนข้างหลังเขียนว่า วัดสกุล ปักศรีหรืออะไรเนี่ยครับเนี่ยเผื่อท่านใดรู้นะครับเนี่ยน่าจะเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับเนี่ยวัดเนี้ยนะครับผมท่านใดรู้นะครับมีมุมมีทางหลักร้อยต้นๆนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ทราบที่เห็นเนื้อเก่าดีเลยนะครับเหมาติดมานะครับเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับนี่เนื้อจัดมากๆเลยนะครับนี่เก่ามากๆเลยนะครับเผื่อท่านใดมีความรู้หรือชอบส่วนตัวนะครับมีมุมมีทางก็แบ่งปันกันได้นะครับผมนี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระปกโพเก่าไม่ทราบที่นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับสมเด็จเก่าผิวหิ่งๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ข้างหลังเขียนเทวสุนทรนะครับท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็ราคาหลักร้อยแบ่งปันกันได้นะครับนี่สมเด็จเก่ามากๆเลยนะครับพิมพ์สวยมากๆเลยนะครับขี้ฝุ่นขี้ยุงเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับพระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแจกทานวอถอนะครับสวยแชมป์ประหลอดเดิมๆเลยนะครับ ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับนี่ปีสี่แปดนะครับเป็นเหรียญพุ่งเข้าบินนะครับสวยแชมป์เลยในวาวเดิมเลยไม่เหรียญแจกทานรุ่นนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับนี่ท่านใดทราบนะครับหรือมีชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเจ้าคุณนอนะครับเหรียญเจ้าคุณนอหลังจะเป็นครุฑนะครับนี่ราคาหลักร้อยเบาๆนะครับเหรียญสวยผิวหิ้งเลยนะครับวันนี้เหมาติดมาชุดเดียวกันนะครับ ท่านใดรู้นะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญเดิมๆดีนะครับพี่พี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวัดแสนสุขนะครับสมเด็จวัดแสนสุขอ่างทองสองสี่เก้ากว่านะครับหลวงพ่อแพรปลุกเสกผมเคยได้มาหลายองค์แล้วนะครับวันนี้ได้มาแบบขี้เบ้าเดิมๆพระเดิมๆเลยนะครับนี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงเดิมๆเลยนะครับ ลมดำเดิมๆเลยนะครับนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับและยุคแรกด้วยนะครับหลวงพ่อแพรปลุกเสกนะครับมีมุมมีทางนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่สวยแบบโอ้โหเดิมจริงนะครับขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ฮะตะไบช่อนะครับดูง่ายๆเลยครับพระสองสี่กว่านะครับ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะครับพี่ๆไม่ทราบที่นะครับลมดำขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนี่ดูดูงานหล่อเขาแบบแท้แน่นอนนะครับพี่ๆเผื่อท่านใดรู้นะครับนี่พระกิ่งเล็กนะครับไม่ทราบที่ขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับขี้ฝุ่นเดิมๆเลยนะครับนี่พระแท้นะครับนี่พระสวยมีหน้ามีตานะครับเผื่อท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเนี่ยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ย ดูช้าๆเลยนะครับ นี่พระหล่อพิมพ์ทรงสวยงามมากๆเลยนะครับนี่หล่อดูง่ายๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับเนี่ยเคยได้มาแต่มีพี่ๆปิดไปไม่ทราบที่องค์นี้ขี้ฝุ่นขี้ยุงเดิมๆเลยเนี่ยขี้กระป๋องเดิมๆเลยเป็นสมเด็จบุนั่งบัวฟันปลานะครับนี่ฐานบัวฟันปลาหลังจะเป็นยันนะครับดูง่ายๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับคาบกระป๋องการเก็บคาบนั่นยังอยู่เลยครับนี่สนใจมีมุมมีทางนะครับหลักร้อยเบาๆนะครับผมแบ่งปันกันได้ครับบางอย่าง อันนี้อ่าอันนี้เป็นสมเด็จคล้ายๆพุทธชินราชไหมนั่งบัวไม่ทราบที่นะครับนี่มวลสารแน่นๆเลยนะครับเผื่อท่านใดรู้นะครับมีมุมมีทางก็แบ่งปันกันได้ครับนี่พระสวยปิ้งเลยนะครับพี่ๆไม่มีกระเทาะไม่มีบิ่นเลยนะครับผมนี่ไปไวหน่อยนะครับพี่ๆ อ่าอันนี้จะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับนี่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ นี่ตอกวอถอนใช่ไหมวอถอนี่ครับนี่ ดูง่ายๆเลยนะครับ กรอบเดิมจากวัดนะครับท่านใดสนใจนะครับเล็กๆแขวน ดีมากเลยนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนี่สวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับหลวงพ่อปานฝากกุวัดดงดาวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีลายเสือนี่คมชัดมากๆเลยครับองค์นี้ผงล้นๆเลยนะครับพี่ๆนี่ปูนแดงแล้วก็ผงปูนเดิมๆเลยครับหลังปาดดูง่ายๆเลยนะครับนี่พระโอ้โหพระสวย นี่ที่เล่นกันแพงมากๆเลยนะครับเนี่ยผมเห็นเขาประมูลกันแพงนะครับผมอยู่พื้นที่ก็พยายามแบบว่าสั่งคนให้ตามหามาแต่ได้กว่าจะได้แต่ละองค์เลยครับนี่เพราะว่าตอนนี้ เริ่มหมดลงไปแล้วนะครับเมื่อก่อนนะเยอะนะครับนี่พระสวยฟอร์มสวยเลยนะครับนี่พี่ๆอ่าตัวลายเสือนี่คมชัดเลยนะครับนี่พระฟอร์มดูง่ายๆเลยเนื้อหาดูง่ายๆเลยนะครับสร้างสองสี่เจ็ดกว่านะครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับฝากกุวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีนะครับผมวัดจะอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับนี่ฟอร์มดีมากเลยนะครับเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับ เดิมๆเลยนะครับพี่ๆแพ้แท้ตาเปล่าเลยนะครับ อันนี้นะครับพี่ๆนี่วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับชุดบ้านเดิมเจ้าของนี้ก็แปลกนะครับพี่ๆให้ผมวันละองค์สององค์ จะสงสัยจะให้ไปแบบไปเช่าทุกๆวันนะครับนี่ก็ในการเก็บเนี่ยเขานี่เห็นไหมเก็บอยู่ในกล่องแบบเดียวกันเลยพี่ๆนี่อันนี้นะครับพี่ๆที่ผมได้มาเนี่ยพระก็โดยรวมก็ผิวหิ้งๆขาวเดิมๆมีหน้ามีตาอันนี้จะได้พิมพ์หางหงส์เลยนะครับพี่ๆ นี่เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ นี่ครับนี่พิมพ์หางหงเดิมๆเลยนะครับขี้ฝุ่นขี้หิ้งเดิมๆเลยนะพระแท้ดูง่ายนะครับปลุกเสก สองพันห้าร้อย เกจิคณาจารย์เป็นร้อยรูปนะครับนี่พระดีมีประสบการณ์นะครับพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินนะครับองค์นี้องค์นี้หางหงนะครับพี่ๆนี่ผมซูมให้ดูครับนี่ นี่ครับนี่หางหงแหลมๆเลยที่ปลายสบงนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับจะพบเจอน้อยนะครับนี่หางหงกับเข็มเนี่ยจะพบเจอน้อยนะครับ นี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้ถือว่าเป็นพระเดิมๆหิ้งๆบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่พิมพ์หางหงนะครับไม่ได้เช็ดไม่ได้ไม่ผ่านการเช็ดไม่ผ่านการล้างเลยนะครับพี่ๆคราบฝุ่นกันเบิมเลยครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้นะครับอยู่ในกล่องเก่าโบราณแบบสมัยก่อนแบบคลาสสิกมากๆนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จพระพุทธโคดมนะครับของสำนัก อุฏฐาตโมนะครับปทุมธานีปียี่สิบห้าพระดีพิธีใหญ่นะครับอันนี้นี่ สวยพร้อมกล่องเลยนะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับพี่ๆนี่กล่องเดิมๆเลยนะครับแล้วพระสวยกระไหลทองเต็มๆนะครับ นี่หลักร้อยนะครับพี่ๆสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่สวยเดิมพร้อมกล่องเลยนะครับพระสมเด็จพุทธโคดมจังออกที่ปทุมธานีนะครับ นี่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับคากล่องแชมป์ๆเลยนะครับผม อันนี้หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆเขาเขียนว่าพระกิ่งมันปูนะครับหลวงพ่อโสธรวัดวรวิหารนะครับ นี่องค์เล็กๆอย่างนี้ครับนี่พี่ๆแต่ว่า ไม่อ่าหลังข้างหน้าจะเป็นพปลนะครับนี่ด้านหลังเขียนว่าโสธรปีสามห้านะครับนี่มีอุดนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยลมดำเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่พระโสธร รุ่นปีสามห้านะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับนี่ หลวงพ่อคูณ รุ่นมูลนิธิปักธงชัยปีสามหกนะจัดสร้างกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวผมหยิบเหรียญให้ดูเหรียญสวยจริงเลยนะครับพี่ๆนี่ เหรียญสวยมากๆเลยนะครับนี่ม่วงวาวแบบโอ้โหแบบ สวยงามมากๆเลยเหรียญปีสามหกนะครับผม เดิมๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบพระสวยห้ามพลาดเลยครับหลวงพ่อคูณปีสามหกนั่งเต็มองค์นะครับผิวม่วงลุ้งเลยนะครับพี่ๆนี่สนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยวันนี้ได้สวยๆเดิมๆมาเยอะเลยนะครับพี่ๆนี่สนใจมีมุมมีทางนะครับนี่ แชมป์เลยนะครับกล่องเดิมๆปีสามหกด้วยนะครับหลวงพ่อคูณ อ่าแล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนเนื้อทองผสมมาครับนี่กล่องเดิมๆสององค์เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับรุ่นไตรมาสเพชรกลับนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับรุ่นเพชรกลับนี่ซีนเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ๆนี่ สวยเลยรุ่นนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับพี่ๆแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยมากๆเลยนะครับและเพชรกลับด้วยนะครับนี่เหลืองอลามเลยนะครับอยู่ในซีนเดิมกล่องเดิมเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาหลักร้อยนะครับผม นี่มีให้ด้วยกันสองกล่องนะครับ นี่กล่องเดิมๆสวยทั้งคู่นะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้ซองเดิมๆจากวัดนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดิมๆเลยครับนี่ซีนเดิมกล่องเดิมนะครับ อ่ายังไงนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับท่านใดปิดไม่ทันก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ความสนใจนะครับได้เช่าทุกๆวัน ผมก็จะพยายามหาพระมาแบ่งปัน ทุกๆวันนะครับผมยังไงผมก็ฝากติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม